ค่ะก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็จะมา บอกเรื่องกิจกรรมนะคะว่าอะไรกันบ้างนะคะไปดูกัน นี่นะคะก็จะเป็นแบบของที่ กิจกรรมนะ อะไรนะคะ โอเคไปดูกันเป็นกล่องนะที่เราใส่ กุชชี่ ที่ ให้ทำกิจกรรมนะคะก็ รางวัลที่หนึ่ง ก็จะเป็นปังแล้วก็เครปนะคะมูลค่า50 บาท ก็แบบกิจกรรมแรกก็เอาน้อยๆไปก่อนนี่ก็จะเป็นโน้ตนะคะ ส่วนรางวัลที่สองนะคะก็เป็น อันนี้ เป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ นะคะอันนี้มูลค่า50 บาทเหมือนกันแต่ว่าอันนี้นะคะมันจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์แบบเป็นที่ยางอะ รางวัลที่สามก็จะเป็นอันเดียวนะคะเดี๋ยวอันรางวัลที่สองก็จะมีโน้ตเหมือนกัน อันนี้แบบ รีบมากนะคะ ต่อมาก็จะรางวัลที่สามก็เป็นนั้นนะ เราไม่บีบมากอันนี้เราไข่เนี่ยไม่ยับ ค่ะก็จะบอกเรื่องกิจกรรมนะก็ กิจกรรมนี้นะคะมี3รางวัลนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเพื่อนเราค่ะที่ร่วมกิจกรรม จะเอามาแค่3คนเพราะว่าที่เหลือนะคะก็จะเป็นของคนที่ใน YouTube นะ ซึ่งเราก็ มีคนเดี๋ยวแบบจะหาว่าเราลำเอียงนะคะได้เอาเพื่อนมาแค่3คนก็คืออันนี้ ไม นุ้ยนะคะนานๆนี่ที่เห็นแต่งนะคะ ก็จะเป็น นะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะเมลอนบันแล้วก็ปังเขียวนะคะส่วน รางวัลที่สองเป็น บันแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ส่วนรางวัลที่สามนะคะก็จะเป็นโดนัท ข้างล่างก็ไม่ต้องสนใจนะ นะคะก็จะเขียนว่าคนที่ได้รางวัลนะคะ3ลำดับ ก็นะเดี๋ยวเราก็จะให้ไลน์ไปนะ ก็ เดี๋ยวเราจะสลากนั่นแหละนะคะก็โพสชื่อใต้คอมเมนต์เลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ